สวัสดีครับกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆทางการแพทย์การแพทย์แผนไทยสุขภาพและสมุนไพรกับหมอพิเชษฐ์การที่เข้าสู่ฤดูหนาวเนี่ยตัวที่จะถูกกระทบได้ง่ายคือธาตุน้ำ โดยเฉพาะ ธาตุน้ำและในความเป็นจริงเราก็พบว่าเข้าสู่หน้าหนาวถึงจะเป็นไข้เป็นหวัดนะเป็นทางเดินหายใจอักเสบได้บ่อยนะพอไปดูในทางการแพทย์แผนปัจจุบันจะพบว่าที่มาตามฤดูกาลมักจะเป็นโรคติดเชื้อในทางเดินหายใจโดยเฉพาะโรคหวัดหรือไข้หวัดในทางการแพทย์แผนไทยเรียกแบ่งออกเป็นไข้หวัดน้อยเป็นไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดน้อยก็เป็นหวัดมากน้ำมูกเยอะไอเสมหะเยอะนะแต่ไข้ต่ำๆเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่จะไข้มากน้ำมูกอาจจะไม่เยอะเสลดเสมหะไม่เยอะแต่จะปวดกล้ามเนื้อเยอะอันนี้เป็นไข้หวัดกับไข้หวัดใหญ่ในทางการแพทย์แผนปัจจุบันจะเป็นแบบนี้แต่ถ้าเป็นไข้หวัดน้อยกับไข้หวัดใหญ่ทางการแพทย์แผนไทย จะไม่ได้คิดแบบนี้เพราะในทางการแพทย์แผนไทยคิดอาการเป็นตัวตั้งไม่ได้คิดตัวเชื้อเป็นตัวตั้ง ซึ่งอาการเป็นตัวตั้งก็คือถ้ามีอาการมากจะน้ำมูกหรือจะไข้ก็เถอะหรือจะปวดเนื้อปวดตัวก็เถอะถ้าน้อยเป็นไข้หวัดน้อยถ้ามากเป็นไข้หวัดใหญ่ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดในทางไข้หวัดใหญ่ทางการปัจจุบันเนี่ยเขาถือที่ตัวเชื้อ ถ้าเป็นตัวเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิดโรคไข้หวัดใหญ่เขาก็จะวินิจฉัยเป็นไข้หวัดใหญ่เป็นอินฟลูเอนซ่าหรือเป็นฟลู แต่ถ้าเป็นเชื้อไข้หวัดนะเป็นไวรัสไข้หวัดเขาก็จะวินิจฉัยเป็นไข้หวัดหรือ common cold นะฮะซึ่งไข้หวัดใหญ่ตอนนี้ก็มีชนิด A ชนิด B นะครับมีอยู่แบ่งเป็นชนิดย่อยแต่เวลาเป็นไข้หวัดใหญ่แล้วนะ เป็นแล้วมีภูมิคุ้มกันแป๊บเดียวไม่เกินปีมันก็หายไปก็มีโอกาสเป็นซ้ำได้อีกเพราะฉะนั้นเวลาเราฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่มันต้องฉีดทุกปีแล้วการทำวัคซีนก็มาดูว่าแต่ละปีเนี่ยนะควรจะใส่วัคซีนไป 2-3 ชนิดชนิดไหนบ้างซึ่งมันจะมีการระบาดมากมีการทำนายแล้วก็วัคซีนก็จะเป็นส่วนผสมว่าวัคซีน2ชนิด3ชนิดของเชื้อไข้หวัดใหญ่ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดนะครับเชื้อไข้หวัดเนี่ย เป็นแล้วมีภูมิคุ้มกันตลอดชีวิตครับเป็นเชื้อชนิดไหนแล้วมีภูมิคุ้มกันชนิดนั้นตลอดชีวิตแต่มันมีเป็นพันชนิดนะครับเชื้อไข้หวัด ธรรมดาเนี่ยไม่มีเป็นพันชนิด พอเป็นชนิดนี้แล้วก็ไม่เป็นซ้ำก็ไม่เป็นตัวอื่นตัวอื่นตัวอื่นเพราะฉะนั้นในช่วงชีวิตคนเราก็เลยจะมีโอกาสที่จะเป็นไข้หวัดได้ทุกปีได้บ่อยแต่เชื้อไม่ซ้ำชนิดกันนะก็เป็นพันชนิดก็เป็นไปตลอดได้นะจนกว่ามันจะหมดชนิดเกิดเราจะมาดูเรื่องของโรค ที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจนะครับโรคที่เกี่ยวกับทางเดินหายใจเนี่ยซึ่งในการจำแนกโรคที่เกิดทางเดินหายใจง่ายๆสำหรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะเวลาเราจะดูว่าโรคนั้นควรจะเป็นโรคนั้นโรคนี้ยังไงมันจะเป็นโรคทางเดินหายใจส่วนไหนส่วนไหนเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าถ้าเราเข้าใจนะเราก็สามารถจะดูแลตัวเองดูแลลูกหลานดูแลคนใกล้ชิดได้ง่ายๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาเล่าให้ฟังว่าเรื่องของโรคทางเดินหายใจเนี่ยนะการติดเชื้อทางเดินหายใจซึ่งเราเจอได้บ่อยนะแล้วมันก็เป็นโรคตามฤดูกาลเนี่ยใน เหมันตฤดูนะหรือฤดูหนาวเนี่ยในทางการแพทย์แผนไทยที่เราเข้ากันในวันนี้ครับทางเดินหายใจเราเนี่ยนะเริ่มตั้งแต่จมูกนี่นะครับไปจนถึงถุงลมในปอดนะครับนะเขาก็จะแบ่งทางเดินหายใจเนี่ยออกเป็น2ส่วน ทางเดินหายใจส่วนต้น กับทางเดินหายใจส่วนล่าง คือ upper คือทางเดินหายใจส่วนต้น กับ lower ทางเดินหายใจส่วนล่างทางเดินหายใจส่วนต้นกับส่วนล่างเนี่ย ตัดกันที่ฝาปิดกล่องเสียง ตั้งแต่ฝาปิดกล่องเสียงหรือ epiglottis ลงไปเนี่ยเขาถือว่าเป็นทางเดินหายใจ ส่วนล่าง แต่เหนือขึ้นไปจาก ฝาปิดกล่องเสียงหรือ epiglottis เนี่ยเขาถือว่าเป็นทางเดินหายใจส่วนบน สิ่งสำคัญคือหมอจะต้องแยกให้ออกว่าเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนหรือส่วนล่างเพราะทางเดินหายใจส่วนบนโอกาสเสียชีวิตจะไม่มีเลยน้อยมากนะครับแต่การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนล่างเนี่ยอาจจะทำให้เกิดภาวะ การหายใจล้มเหลวหรือผิดปกติแล้วทำให้เสียชีวิตได้เพราะฉะนั้นการแยกตรงนี้ก็จะมีความสำคัญ สิ่งที่หมอจะใช้แยกก็คือการฟังปอด การฟังปอด นะแล้วก็การตรวจร่างกายเช่นการดูในคอในอะไรต่างๆร่วมกับการฟังประวัติการเจ็บไข้ได้ป่วยก็จะสามารถแยกได้เบื้องต้นแล้วว่าน่าจะเป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจที่ส่วนไหนแยกไม่ยากครับแยกไม่ยากนะครับเรามาดูที่ทางเดินหายใจส่วนต้นก่อนนะครับ การติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนต้นนะฮะก็เริ่มตั้งแต่เยื่อจมูก ในจมูกเยื่อจมูกอักเสบก็คือโรคหวัดนั่นเองเยื่อจมูกอักเสบก็จะมีน้ำมูกหรือสิงคานิกาไหลออกมาเขาเรียกสิงคานิกากำเริบนะครับกำเริบคือธาตุน้ำกำเริบนะก็จะทำให้เกิดน้ำมูกไหลก็คือโรคหวัดนะครับแต่มันเยื่อจมูกอักเสบมันเกิดได้2อย่างนะอันนึงก็คือเกี่ยวกับการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เป็นเชื้อหวัดนั่นแหละนี่ทำให้ติดเชื้อแล้วเยื่อบุจมูกอักเสบแต่ว่าถ้ามีการติดเชื้อมันมักจะมีอาการทั้งตัวร่วมด้วยก็คือมีไข้ต่ำๆมีน้ำมูกไหลนะครั่นเนื้อครั่นตัวอะไรเงี้ยร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นจากการติดเชื้อส่วนใหญ่ก็เจอเชื้อหวัดนะครับถ้าไม่เกิดจากการติดเชื้อมันก็อาจจะเกิดจากภูมิแพ้ได้ภูมิแพ้ก็ทำให้เยื่อจมูกอักเสบเช่นคนที่เป็นหวัดแพ้อากาศนะก็จะเป็นเยื่อบุจมูกอักเสบเหมือนกันหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะลงมาถึงที่เจอบ่อยก็คือที่คอด้านในเขาเรียกคอหอย ก็คอหอยอักเสบ แล้วข้างๆคอหอยก็จะมีทอนซิลอยู่สองข้างเป็นต่อมน้ำเหลืองถ้าเชื้อโรคเข้าไปมันก็จะอาจจะเกิดอักเสบได้ถ้าคนไข้เจ็บคอมีอาการผิดปกติทางการหายใจอาจจะมีไข้เจ็บคออาจจะมีไอหรืออาจจะมีน้ำมูกบ้างเล็กน้อยแต่เจ็บคอและคอแดงทอนซิลไม่โตไม่แดงให้นึกถึงว่าเป็นคอหอยอักเสบเขาเรียกว่า acute pharyngitis แต่ถ้าเจ็บคอนะเป็นลักษณะเหมือนเมื่อกี้แต่ทอนซิลโตแดงด้วยก็จะเรียกว่าทอนซิลอักเสบ acute tonsillitis นะซึ่งถ้าเป็นจากไวรัสมันก็จะแค่แดงแต่ถ้าเป็นจากแบคทีเรียมันก็จะมีฝ้าขาวมีคราบมีหนองหรืออาจจะมีแผลนะอันตรงนี้ประกอบด้วยนี่ก็เรียกว่าทอนซิลอักเสบอันนี้ก็จะเป็นทางเดินหายใจส่วนบนละแต่ถ้าต่อไปจากนั้นลงไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวกล่องเสียงซึ่งจะมีฝาปิดกล่องเสียงอยู่ฝาปิดกล่องเสียงถ้ามันอักเสบบวมแดงเนี่ยมันจะมีไข้ ไอมีเสลดแล้วเจ็บคอเยอะ เจ็บคอเยอะแล้วก็ถ้ามันอักเสบไปจนถึงกล่องเสียงเรียกว่ากล่องเสียงอักเสบกล่องเสียงมีสายเสียงอยู่เป็นรูปตัววีขวางอยู่เนี่ยนะมีสายเสียงเพราะฉะนั้นถ้ากล่องเสียงอักเสบสายเสียงอักเสบก็จะทำให้มี เจ็บคอเหมือนเมื่อกี้ไข้ไอเจ็บคอแต่เสียงแหบด้วยอันนั้นก็จะเป็นกล่องเสียงอักเสบได้ต่ำจากกล่องเสียงแล้วนะลูกกระเดือกเนี่ยกล่องเสียงเนี่ยลูกกระเดือกต่ำลงก็จะเป็นหลอดลมใหญ่หรือท่อลมที่เรียกว่าเทเคีย ก็จะมักจะมีไข้ไอแต่ไม่มีเสลดไม่มีเสมหะ ก็จะเป็นกล่องเสียงอักเสบไม่มีเสียงแหบไม่มีเจ็บคอ แต่กล่องเสียง จากกล่องเสียง ท่อลมหรือหลอดลมใหญ่หรือเทเคียก็จะไปถึงหลอดลม นะหลอดลมแยก ที่แยกไปยังปอดสองข้างซ้ายขวาก็เรียกว่าบองคัสก็เกิดการอักเสบมักจะมีไข้แล้วก็จะมีไอแต่จะมีเสลดมีเสมหะเยอะอันนี้ก็จะนึกถึงเรื่องของหลอดลมอักเสบนะหลอดลมอักเสบ แต่พอลงลึกไปกว่านั้นก็จะเป็นหลอดลมฝอย หลอดลมฝอยในผู้ใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหาอาการมันก็จะคล้ายๆหลอดลมอักเสบนั่นแหละแต่ถ้าในเด็กต่ำกว่า5ปีถ้าหลอดลมฝอยอักเสบหลอดลมฝอยเด็กจะเล็กมากถ้ามีการอักเสบจะมีเสลดหรือมีเสมหะนี่ไปอุด พอไปอุดก็จะทำให้เหมือนหลอดลมมันตีบอาจจะฟังได้เสียงคล้ายๆเสียงวีดวีดแต่วีดมันจะไม่แหลมเหมือนเป่านกหวีดแต่มันจะวีดทุ้มพวกนี้ก็เรียกหลอดลมฝอยอักเสบมักจะเจอในเด็กที่อายุต่ำกว่า5ปีเท่านั้นในผู้ใหญ่ไม่ค่อยเป็นเพราะหลังจากนั้นมันก็จะไปถึงอะไรไปถึงถุงลม พอไปถึงถุงลมเนี่ยเกิดการอักเสบของถุงลม นะมีเสมหะอะไรไปคั่งอยู่ในถุงลมนะก็ทำให้เกิดการอักเสบของถุงลมถ้าอักเสบปกติมันไม่เกิดถุงลมเดียวมันจะเกิดทั้งภูของปอดเลยทั้งกลีบของปอดเลยก็ได้นะครับนะทั้งภูก็จะเกิดโรคที่เรียกว่าปอดบวมหรือปอดอักเสบทีนี้ก็จะมีผลทำให้หายใจเหนื่อยหอบได้นะครับหายใจเหนื่อยหายใจหอบ แล้วก็หายใจได้ไม่ดีพอเพราะปอดมันเกิดการขยายหรือการฟอกอากาศแลกเปลี่ยนก๊าซได้ไม่ดีเห็นไหมการอักเสบของทางเดินหายใจส่วนบนและการอักเสบติดเชื้อของทางเดินหายใจส่วนล่างก็จะแยกกันนะก็คือส่วนบนไม่เกี่ยวข้องกับการหายใจไม่มีผลกระทบต่อการหายใจที่ผิดปกติอย่างมากก็แค่คัดจมูกหายใจทางปากได้แต่ว่าถ้าเป็นทางส่วนล่างเนี่ยมันจะกระทบต่อการหายใจถ้าเกิดกล่องเสียงอักเสบฝาปิดกล่องเสียงอักเสบแล้วอักเสบหลอดลมท่อลมอักเสบด้วยเรียกรวมๆกันมันก็ในเด็กก็จะเกิดอันตรายมากเพราะว่ามันจะบวมจนปิดทำให้ฝาปิดกล่องเสียงเปิดไม่ได้ลมหายใจจะเข้าไม่ได้ทำให้คนไข้หรือเสียชีวิตได้ง่ายเป็นโรคโรคหนึ่งซึ่งมักจะเจอในเด็กเขาเรียกว่าโรคครูปนะครับโรคครูปนะครับอันนี้ก็เป็นเนี่ยฮะโรคที่มักจะเกิดขึ้นในการติดเชื้อทางเดินหายใจซึ่งมักจะเจอบ่อยในหน้าหนาวหรือในเหมันตฤดูนะฮะก็เวลาคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเวลา สังเกตว่าเวลาลูกเจ็บป่วยเนี่ยก็จะสามารถจะแยกอาการเหล่านี้ได้